สวัสดีครับผมอาจารย์บุญร่วมเหล็กสูงเนินนะครับจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครมุงศรีนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ก่อนที่เราจะใช้งานทุกเช้านะครับอันดับแรกนะครับเราดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับวิธีการดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับเราจะดูที่ ก้านวัดนะครับโดยดูที่ตัวไม้วัดที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จะหมุนเอาก้านวัดออกมานะครับเมื่อเราหมุนเอาก้านวัดออกมาเราก็จะต้องเช็ดก่อนนะครับเราจะเช็ดครับ เช็ดเสร็จปั๊บนะครับเราก็จะใส่ไม้วัดกลับลงไปนะครับ ไม่ต้องหมุนนะครับเสียบลงไปเฉยๆนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดึงกลับขึ้นมาครับก็ดูระดับไม้วัดนะครับว่า ระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ในระดับ upper หรือเปล่าก็คือขีดบนนะครับ คือบริเวณนี้นี่คือ upper ถ้าอยู่ในระดับ upper ก็แสดงว่าเครื่องยนต์พร้อมที่จะใช้งานนะครับ แต่ถ้าไม่อยู่ในระดับ upper เราก็จะต้องเติมน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับ upper นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่กลับเข้าไปครับ ถ้ามันไม่อยู่เราก็ต้องเติมเข้าไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ที่มีขนาดใหญ่นะครับอย่างรถบิ๊กไบค์นะครับเป็นรถยกตัวอย่างคันนี้นะครับเป็นรถ จักรยานยนต์นะครับ CD 500X ของ Honda นะครับ เขาจะไม่มีก้านวัดครับแต่เขาจะมีตาแมวนะครับ เรามาดูตาแมวครับผม ตาแมวของการดูระดับน้ำมันเครื่องก็คือตรงนี้ครับ ระดับน้ำมันเครื่อง จะเห็นว่ามันจะมีระดับ lower และ upper นะครับ ถ้าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ต่ำกว่าระดับ lower เราต้องเติมนะครับหรือต่ำกว่าลงมา upper ไม่ถึงครึ่งนะครับเราก็ต้องเติมนะครับแต่ในลักษณะนี้นะครับมันอยู่ พอดีนะครับอยู่ระดับพอดี เราก็ไม่ต้องเติมนะครับแต่ถ้าอยู่ต่ำกว่า upper ขีดบนนี้นะครับเราก็จะต้องเติมให้อยู่ในระดับนะครับแล้วรถจักรยานยนต์รุ่นนี้นะครับประเภทนี้เนี่ยมันมีหม้อน้ำนะครับมันมีหม้อน้ำเราจะต้อง เติมน้ำของถังพักน้ำนะครับถังน้ำหล่อเย็นให้อยู่ในระดับ upper นะครับถังพักน้ำหล่อเย็นของรถจักรยานยนต์รุ่นนี้นะครับอยู่ด้านนี้นะครับ เรามาดูนะครับอยู่ที่บริเวณด้าน ใต้ท้องรถบริเวณนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีระดับน้ำหล่อเย็นอยู่ในระดับ upper นะครับ ถ้าเรามองดูดีๆนะครับเราจะเห็นนะครับ มี upper กับ lower นะครับเราเขย่ารถดูนะครับเขย่านะครับ เขย่าเราจะเห็นน้ำนะครับ น้ำเนี่ยนะครับมันสามารถ อยู่ในระดับ เห็นไหมฮะ ถ้ามันอยู่ในขีดของ upper ก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้ามันต่ำกว่า upper นะครับเราก็จะต้องทำการเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ให้มันอยู่ใน upper ถ้าตามระดับในระดับ upper ทั้งน้ำมันเครื่องและน้ำยาหล่อเย็นนี้นะครับรถจักรยานยนต์ก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วครับวันนี้ผมก็มีเรื่องแนะนำเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ